รบกวนเรียนถามถึงเรื่อง ในช่วง 30 ปี ของเหตุการณ์ พฤษภาประชาธรรมเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ ที่คิดว่าดอกผลของพฤษภาประชาธรรมเนี่ย มีผลต่อกระบวนการยุติธรรมยังไงบ้างคะ
คือพฤษภาประชาธรรมเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมี ประเด็นหนึ่งก็คือว่า จะนำมาสู่ การจัดทำรัฐธรรมนูญปี 2540 ใช่ไหมครับ ซึ่ง รัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ย เป็นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมครั้งสำคัญครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจาก การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ยสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นการกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ย ที่ ตัดอำนาจ นะครับในการออกหมาย จับหมายค้นเนี่ย ของตำรวจหรือของเจ้าหน้าที่ ฝ่ายปกครองเนี่ย ว่าให้เป็นอำนาจของศาล เพื่อที่จะให้เกิดระบบ การตรวจสอบถ่วงดุล นะครับการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ โดยตุลาการโดยฝ่ายตุลาการ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ชัดเจนมากซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้รับการถูกคัดค้านเนี่ยจากเจ้าที่ตำรวจอย่างมากเลย เพราะแต่ก่อนเนี่ยการจะออกหมายค้นหมายจับเนี่ย ทางตำรวจเนี่ยออกได้เลย นะแต่ว่าในรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยกำหนดให้ศาลเป็นคนออกเท่านั้น นะครับ รวมทั้งเรื่องการจับกุมนะครับผู้ต้องหาในคดีอาญาเนี่ย แต่ก่อนนี้ตำรวจสามารถที่จะจับกุม นะครับผู้ที่ต้องสงสัยว่ากระทำความผิดทางอาญาเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ขังไว้ ที่โรงพักเนี่ยได้เป็นเวลาถึง7วันทีเดียว ซึ่งในช่วง7วันนั้นเนี่ยก็ สามารถที่จะ มีพฤติกรรมนะครับในการสอบสวน ที่อาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายได้หลายอย่างเช่นการซ้อมทรมานผู้ต้องหาอย่างนี้เป็นต้น แต่รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนนะครับ ว่าจะควบคุมตัวผู้ต้องหา ไว้ในชั้นสอบสวนเนี่ยนะครับที่โรงพักเนี่ยได้เพียง 48 ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าจะควบคุมนอกเหนือจาก กำหนดเวลาดังกล่าวเนี่ย ก็ต้องขออนุญาตจากศาลเขาเรียกว่าฝากขังต่อศาล ซึ่งอันนี้ก็มีผลในการคุ้มครองเสรีภาพของผู้ต้องหาได้พอสมควรทีเดียว นอกจากนั้นยังกำหนดความเป็นอิสระในการพิจารณาพิพากษาของตุลาการด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นการวางรากฐานที่ดี กระทั่ง นะครับให้อำนาจ พนักงานอัยการมากขึ้น ในการที่จะตรวจสอบการทำงานของพนักงานสอบสวน แต่ข้อที่เสียดายก็คือว่าความริเริ่มที่เกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ย ไม่มีการสานต่อ นะครับ แทนที่จะมีการพัฒนานะครับทำให้กระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะยิ่งกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ย มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ กลับทำให้ ไม่มีการ พัฒนาโดยเฉพาะยิ่งการปฏิรูปตำรวจเนี่ย เรียกว่าไม่ได้มีการสานต่อแล้วก็ถือว่าล้มเหลวจนถึงรัฐบาลปัจจุบัน นะครับ นอกจากนั้นในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ยนะครับใน รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยยังได้รับรองเรื่องสิทธิเสรีภาพนะครับ ของผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาไว้เยอะเลยทีเดียว รวมทั้งสิทธิของผู้เสียหายในคดีอาญาด้วย นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นปมเงื่อนที่สำคัญ ที่ทำให้ กระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ยไปไม่ถึงไหน ก็คือ ยังไม่มีกระบวนการในทางกฎหมายใดๆในการที่จะปฏิเสธ หรือไม่ยอมรับอำนาจรัฐประหาร แต่นั้นจึงเกิดการรัฐประหารอย่างน้อยซ้ำแล้วซ้ำอีกถึง2ครั้ง นะครับตั้งแต่รัฐประหารปี 49 นะครับแล้วก็รัฐประหารปี 57 ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้นี้ก็ถึงทำให้ประชาธิปไตยของไทยเนี่ย ถอยหลังเข้าคลองไปอย่างมาก ซึ่งการถอยหลังเข้าคลอง ของ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยที่ทำให้ระบบอำนาจนิยมเนี่ยมีอำนาจมากขึ้นเนี่ย มันก็ส่งผลอย่างสำคัญในการที่ทำให้การปฏิรูป กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะเกิดขึ้นได้บ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ก้าวหน้านะครับไปเท่าที่ควร แล้วก็ผลเสียที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่า เกิดระบบที่เรียกว่าฝ่าย ที่เป็นฝ่ายนิ รัฐบาลเนี่ยหรือฝ่ายบริหารเนี่ย มีบทบาทหรืออิทธิพลครอบงำ นะครับ องค์กรอิสระ นะฮะเช่นกกต. ปปช. ต่างๆเหล่านี้เนี่ยโดยการใช้อำนาจรัฐประหารเช่นการแต่งตั้ง กรรมการปปช.การแต่งตั้งกรรมการกตง.กรรมการกกต.เนี่ยโดยรัฐสภา หรือโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่มาจากการแต่งตั้ง นะฮะ ของฝ่ายรัฐประหารของผู้มีอำนาจ ดังนั้นนี่ผมก็มีความเห็นว่า ทำให้องค์กรอิสระปัจจุบันหลายองค์กรเนี่ย นะครับไม่ได้เป็นองค์กรอิสระอย่างแท้จริง นะฮะรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญด้วย นะก็ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ ทำให้ประชาชนเนี่ย ไม่เชื่อถือองค์กรอิสระ ซึ่ง เป็นส่วนที่เรียกว่าประเด็นที่ขัดแย้ง กับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี 40 อย่างมากนะครับ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่เกิดจากการที่ประชาชนมีส่วนร่วม ในการ จัดทำหรือในการร่างอย่างแท้จริง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมาก รวมทั้งการที่นอกจากจะ ยอมรับที่จะให้การรัฐประหารเนี่ยเกิดขึ้นได้แล้วเนี่ย นะครับทำให้ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ย นะครับเกี่ยวกับการใช้อำนาจเข่นฆ่าประชาชนเนี่ยสามารถที่ลอยนวลได้ เช่นยอมรับผลพวงของกฎหมายนิรโทษกรรม นะฮะซึ่งการรัฐประหารทุกครั้งการปราบปรามประชาชนทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์พฤษภา35ก็ดีนะครับ เหตุการณ์ชุมนุมของนปช.หรือการชุมนุมของพันธมิตรก็ดี ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้กำลังเนี่ยในเข้าทำการเข่นฆ่าผู้ชุมนุมอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเกิดขึ้นกับนปช.อย่างเดียว นะเกิดขึ้นกับ พันธมิตรนะด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยออกกฎหมายนิรโทษกรรมและทำให้คนเหล่านี้ ลอยนวลพ้นผิดได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้สั่งการ ก็ดีหรือรัฐบาลหรือผู้ปฏิบัติก็ดีเนี่ย มันก็ถือว่า เป็นความ บกพร่องนะของกระบวนการยุติธรรม ที่ไม่สามารถจะทำให้คนที่ เข่นฆ่าประชาชนที่ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง นะครับเพื่อประชาธิปไตยหรือคนที่ชุมนุมโดยสงบโดยปราศจากอาวุธนะครับเพื่อที่จะเสนอความคิดเห็นหรือข้อเรียกร้องในทางการเมืองซึ่งข้อคิดเห็นหรือข้อเรียกร้องทางการเมืองนี้อาจจะมีบางคนบางกลุ่มอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้ นะครับแต่ถ้าเขา ดำเนินการอย่าง สันติวิธีนะครับไม่ได้ใช้ความรุนแรงแล้วเนี่ย รัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ก็ไม่ควรจะใช้กำลังเข้าไปปราบปรามเข่นฆ่าเขา แต่กลับทำให้การออกกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยกลับทำให้คนเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้สั่งการเนี่ยลอยนวลพ้นผิดได้ ซึ่ง วัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดเนี่ยนะครับมันเป็นอุปสรรคอย่างมาก ที่ทำให้ นะครับผู้ที่กุม กำลังอยู่ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ มีอาวุธนะครับ หรือกำลัง ที่เป็นอิทธิพลในทางการเมืองต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ ไม่เกรงกลัวกฎหมาย นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้อำนาจ กำลังในการที่จะไป ปราบปรามประชาชนที่มีความคิดเห็นต่าง จากตนเอง ครับในทางการเมืองได้นะฮะซึ่งในที่นี้เนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ เกิดจากรัฐบาล ที่ทหารหนุนเท่านั้นนะครับแม้แต่รัฐบาลที่อาจจะมาจากการเลือกตั้งด้วยนะครับก็อาจจะใช้อำนาจ หรือกำลังเจ้าหน้าที่ไปในทางที่ไม่ถูกต้องได้เช่นเดียวกันโดยที่ตัวเองไม่ต้องรับผิดครับ เหมือนกับกรณี ที่เราเรียกว่าสงครามยาเสพติดอย่างนี้เป็นต้นครับ อันนี้ก็เป็น ความบกพร่องอย่างร้ายแรง ของกระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการยุติธรรมชั้นต้นคือชั้นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ก็คือชั้นตำรวจ พนักงานสอบสวนชั้นอัยการ ที่ไม่สามารถที่จะเอาเจ้าหน้าที่นะครับที่กระทำความผิดเนี่ย มาดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมได้ครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วก็ผมคิดว่า เรื่องเหล่านี้เนี่ยก็คือการที่ จะยังไม่มีการปฏิรูปตำรวจก็ดีการที่ไม่มีการต่อต้านคัดค้านการรัฐประหารเอาผิดกับผู้ทำการรัฐประหารอย่างแท้จริง หรือการออกกฎหมายนิรโทษกรรมทำให้คนที่กระทำความผิดลอยนวลเนี่ยเป็นเงื่อนไขสำคัญเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้ไม่สามารถปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมได้ แล้วก็นำไปสู่เรื่องอื่นๆอีกมากมายที่ เจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดกฎหมายเนี่ย นะครับรู้สึกว่าตัวเองเมื่อทำความผิดแล้วเนี่ยไม่ต้องรับผิดนะครับเช่นการซ้อมทรมาน นะครับการอุ้มหาย ที่เกิดขึ้นนะครับในเหตุการณ์ต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้ ประชาชนก็เรียกร้องให้มีการปฏิรูปตำรวจ ให้มีการปฏิรูป อัยการ ปฏิรูปศาลกระทั่งผลักดันให้มีการ ออกกฎหมายเพื่อที่จะ ไม่ทำให้เจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดโดยเฉพาะที่กระทำความผิดร้ายแรงเนี่ยเช่นการทรมานการอุ้มหายเนี่ย ลอยนวล นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ รับความสำเร็จนะครับเป็นปัญหาท้าทาย สังคมไทยและก็เป็นปัญหาท้าทาย สภา ผู้แทนราษฎร นะครับที่มาจากการเลือกตั้งด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายนักนะครับเพราะว่าตราบใดที่ วุฒิสภายังมาจากการแต่งตั้งอยู่ครับ เพราะว่าวุฒิสภานี้ ปัจจุบันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นตัวแทนของ กลุ่มที่กระทำการรัฐประหารเป็นฝ่ายอำนาจนิยม ที่ต้องการที่จะอนุรักษ์ สิ่งต่างๆอันเดิมไว้ทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเงื่อนไขสำคัญที่สุดเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เช่นการจัดทำ นะครับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดย มีสภาร่างรัฐธรรมนูญเหมือนกับที่เราจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ในปี 2540 เป็นต้นครับ ครับ